เอาละครับสาวๆเตรียมเดือดครับวันนี้ครับกับเด็ดมวยเดือดในธีมของศึกสาวเดือด ไปแนะนำนักมวยจากสหรัฐอเมริกาครับ
สไตล์การชกของเขานะครับ
ตอนนั้นยังซ้อมอยู่ที่ Revolution มวยไทยครับ
มาเกินร้อยเลยนะครับ Representing USA Angela
วัย 27 ปีสูง 155 เซนติเมตร
และนักชกในมุมแดงนะครับอายุ 20 ปีชกมาแล้ว 30 ครั้งชนะมา 20 แพ้มา 10 นะครับสไตล์การชกของคนนี้คือเขาเนี่ยเป็นดาวรุ่งขาลุยจอมบูเลยนะครับ
สาวตาคมครับขุนเข่าจากสมุทรปราการนี่ก็คือ RUNGNAPHA พ.เมืองเพชรครับ
เมืองเพชร
เอาละครับ สาวตาคมเข่าแหลมๆครับจะเสียบอยู่หรือไม่อยู่ครับ
กติกาสำหรับผู้ตัดสินบนเวที
เจอกับมวยอันตรายครับจากสหรัฐอเมริกา หน้าที่ของกรรมการอัศดาพิลาวันครับ
ชกให้เต็มที่ชกตามกติกามีน้ำใจนักกีฬาโชคดีเข้ามุม
เอาละครับอยู่กับเด็ดมวยเดือดครับ เทียบสัดส่วนครับ20 กับ 27 160 กับ 155 ลงตัวที่53 กิโลกรัมครับ สาวๆอย่าละสายตาไปไหนครับทุกวันจันทร์ครับเด็ดมวยเดือดศึกสาวเดือดเดือดขนาดไหนไปติดตามครับ
โอ้โหเดินใส่เลยครับทางด้านของรุ่งนภาครับ พอคุณเชื้อชายบอกเข่าแหลมที่โชว์เลยครับแองเจล่าชางก็ไม่ยอม ปล้ำวงในโอ้โหดูคีบดูเกาะติดครับ ตีเข้าไป แม่ยังไม่พ้น20 วินาทีครับดวลกันแล้วครับ
ครับไม่หลวมครับ อาวุธได้เปิดเกม โอ้ยชางก็ไม่สนเหมือนกันครับอย่างหนาครับดับเครื่องชนอัดเข้าไป มีหมัดจิ้ม หมัดแลกกับเข่าเลยครับเกมอย่างนี้
เดือดกันตั้งแต่ยกแรกครับ ดวลกันเลยครับอ้าวเกาะวงในมาตีได้ไม่ตีครับโอ้โหชิงตีก่อนเลยครับรุ่งนภา ขุนเข่าตาคมครับจากสมุทรปราการ
ในทีมงานของพี่เล็กพอเมืองเพชรนะครับ ชางก็สู้ทุกเม็ดจริงๆครับดูครับ โอ้โหดูครับสาวอันตรายจากอเมริกานะครับไม่ธรรมดาครับ เดินชนเดินอัดเข้าไป
โอ้โหบัดขวาเต็มๆครับรุ่งนภาเจอเข้าไป แค่สะอึกแค่ชะงักครับแต่นั้นเกี่ยวครับพยายามจะคืน โอ้โหทะเลาะแล้วไม่ยอมเลิกราครับทางด้านของแองเจล่าชาง
แม่ทะเลาะกันแบบนี้ มีชื่อเสียงครับไม่ผิดกฎหมายครับ ดังด้วยออกช่อง8ไปทั่วโลกเอามาซี่เสียบโต้เอาไปคนละทีครับ
โอ้โหแค่ยกแรกนี้ต้องบอกว่าใช้แรงกันเยอะเลยครับทั้งคู่ รุ่งนภาครับปอดใหญ่ปลายแรงตีเข้าไปเสียบเข้าไป แม่ต้องถอดหัวหนีนะครับแองเจล่าชางเข้าไปจะเอาคืนครับ
โอ้โหสมรายการครับสมชื่อจริงๆครับ สาวๆถูกใจแน่ๆครับวันจันทร์เจอกันครับ โอ้โหเดือดไม่เดือดดูครับ นี่แค่ยกแรกนะครับ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณไม่ต้องอ่านข้างขวดเยอะครับเอาครับ ยี่ห้อของช่อง8เด็ดไหมจ๊ะเด็ดไหมจ๊ะเด็ดไหมจ๊ะ
นี่นะครับเด็ดมวยเดือดนะครับ
อ้าว
จันทร์ถึงศุกร์ครับ มีมวยเด็ดมวยเดือดมาให้ชมกันแน่นอนครับ
ครับซาต้องซาให้ครบ9นาที3ยกนะครับ
โอ้ย
อย่าซ่ายกเดียว ซ่าทุกดอกซ่าทุกเม็ดโอ้โหชาง จัดเต็มเอาสวนครับ โอ้โห พระเดชพระคุณเจ้า โอ้โหดูเขาใส่กันครับดูเขาใส่กันครับ
แม่ทั้งศอกทั้งหมัดครับประเคนกันเข้าไปครับไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยครับ ทั้งแองเจล่าชางและก็รุ่งนภา พ.เมืองเพชร
แม่บนเวทีนั้นสนุกกับวิชาชีพครับ กรรมการก็เป็นวิชาชีพนักมวยหญิงก็เป็นวิชาชีพแล้ว ที่นี่ที่เดียวครับเผ็ดเผ็ดมันมันเด็ดเด็ดร้อนร้อนครับ กับมวยเด็ดช่อง8โอ้ยจิ้มไปเวลาใหม่สดใสเหลือเกินครับ อ้าวครับ
โอ้ ย แม่ได้แต่อุ้ยแต่อุ้ยเลยครับก็ดูเขาตีดูเขาออกหมัดกันเลยครับ โอ้โหบรรยายแล้วมันได้อรรถรสจริงๆครับมวยคู่นี้ครับแค่ผ่านไปยกแรกครับ
โอ้โหหวนคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เลยครับเอาละครับอีกไม่ช้าไม่นานครับ ดูซะก่อนครับภาพช้าจิ้มขวาเข้าไป ซ้ายหลุดครับโดนแข้งขวาแลกกันกลางอากาศครับ
นี่ครับโอ้โหเข่ายัดไส้ของรุ่งนภานะครับ
โอ้โหเสียบเข้าไปครับ เปี้ยงเข้าไปอีกทีนึงครับเต็มกกหูครับแต่ก็สวนกลับมาครับชาง
ไปชมกันต่อครับยก2ครับกับศึกสาวเดือดครับ ตะลุยเข้าไปใส่กันเข้าไปอัดกันเข้าไป บวกหมัดกันกลางอากาศครับ
สาวๆใส่นวมเปิดแบบนี้ ชาวต่างชาติชอบครับ คนไทยก็ท้าทายครับวัดกันเลยครับ โอ้โหดูใส่กันครับอ้าว อย่างนี้เขาเรียกว่าลูกรักโกอินเตอร์ไปแล้วครับทางช่อง8ดูครับ กีฬาล้วนๆอ้าว กีฬาคือการพัฒนาครับพัฒนาไปในทางที่ดีครับ ทำให้มูลค่ามากขึ้นเอาใส่ไป โดนต่อโดนครับใครยุบใครช้ำครับคุณมารุต
ต้องดูนะครับคู่นี้ใครจะถอยก่อนกันครับ แหมประเภทรถถังครับเดินเข้าหาเดินบทเดินเบียด ทั้งวงนอกวงในครับรุ่งนภาและก็แองเจล่าชานี่ ใส่กันเต็มที่ครับโอ้ยบวกหมัดกันอีกแล้ว โอ้หน้าดำหน้าแดงไปหมดเลยครับเจอหมัดเข้าไป ดันเข้าไปครับ พยายามจะสะบัดออกมานะครับแองเจล่า ชาง
ไม่มีเกียร์ถอยหลังจริงๆครับชาง แม่ ใช้หลักสูตรตื้อครับ ตื้อเท่านั้นจะครองโลกอ้าวเตือนเลยครับกรรมการ แม่ปอดใหญ่ปลายแรงครับ รูปร่างอาจจะเตี้ยตันหน่อยครับชางแต่ว่าเปิดเกมตลอดนะครับ วัย27แล้วครับนาทีนั้น
แม่จะขยับเข้าหาครับรุ่งนภา โอ้โหแข้งซ้ายครับ สวยจริงๆ โอ้โหแต่ชางนี่ดูแล้ว โดนแล้วก็ไม่สะเทือนไม่ยุบเลยครับพยายามจะเอาคืน โอ้โห
ดูเดินจิ้มหมัดครับ แม่ทีต่อทีครับใครสะเทือนครับ โอ้แล้วดูครับยกเข่าเป็นหนูถีบจักรเลยครับยกเสียบยกเสียบยกเสียบ แม่หายใจทางไหนครับต้องถามว่าหายใจทางไหนครับทั้งคู่
ไปกันต่อครับ ศึกสาวเดือดโอ้โหหมัดขวาขว้างไป อ้าวจั่วลมครับ
นี่ครับสาวๆต้องอย่างนี้ครับทางช่อง8มาอ่อนเนื้อโอ้
โอ้ ย
โห
หมัดบวกครับ
โอ้ไหวหรือเปล่าครับทางด้านของรุ่งนภา ไม่ไหวครับโอ้บวกเปี้ยงเดียวหงายท้องเลยครับ ว้า ดูครับสะใจครับทางด้านของแองเจล่า ชาง
ไปดูภาพช้าครับ แรกๆนี่โอ้โหยังเบียดกันไปเบียดกันมาครับแลกกันไปสูสีแต่ว่าโดนหมัดนี้ครับ
ถึงก่อนนะครับต่างคนต่างบวกครับ ดูขวาครับเปรี้ยงเข้าไปครับกระโดงคางพอดีครับ ม้วนพับเลยครับ ปากเข้าไปครับโอ้โหเต็มเต็มลักเลยครับกำปั้นขวา
ดูกันอีกมุมหนึ่งนะครับโอ้โหโดนจังจริงๆครับ
โอ้โห ขวาเข้าไปเต็มๆเลยนะครับผม And your winner by way of knockout,
และผู้ชนะ Knockout ครับ
Angela
โอ้สุดยอดครับแองเจล่าชางจากสหรัฐอเมริกา
Chang, USA!